ไปเซ็นสัญญางานก่อสร้างอะ
อ๋อ
เป็นล้าน
อ๋อ
ได้หลายงานอยู่แล้วทีเนี้ย หนูยังไม่ได้กลับมา
อ๋อ
เงินก็ต้องจ่ายลูกน้องหมดแล้วก็เหมือนงานโดนโกงด้วยอะไรเงี้ยแต่ก็ไม่เป็นไรกลับมาสู้ใหม่
อืม นะคะ อืม อ่า
นี่
กลับมาครั้งนี้หนูก็จะเอาเงินล้านกลับไปเหมือนกัน
อ่าเออ
แล้วสักไปตอนนั้นดีไหมพี่
ดีค่ะมีผู้ใหญ่อุปถัมภ์แล้วก็ งานดีมีแบบ งานฟุกๆอะค่ะเข้ามา
งานเปลี่ยนแปลงไปจากเดิมไหม
เปลี่ยน
แตกต่างอย่างชัดเจน
ชัดค่ะ
อันนี้
แต่เส้นยังชัดอยู่
นี่พี่สักไปเป็นปีเลย
2 ปีกว่าแล้วค่ะ
2 ปีนี่คือเส้นสวยมากนะคะลูกค้าจะบอกว่า คืองาน
แต่งานเราก็ไม่อดนะ
มีตลอด
โควิดน่ะ
แต่เคยได้ปังกว่านี้ก็จะกลับมาเติมพลังอีกนิดนึง
ใช่
นะคะก็ลองดูนะคะก็จะบอกว่าเส้นของเราเนี่ยสวยจริงๆใครที่อยากสักลายมือ ลองศึกษาเยอะๆนะคะจะดูว่าความแตกต่างเป็นยังไงนะ
เส้นของเราจะเหมือนลายมือจริง
จะเหมือนเสมือนลายมือจริงๆเส้นเล็กๆบางๆนะคะลูกค้าเส้นลูกค้าต้องเข้าใจความหมายของว่าเส้นลายมือที่สวยเป็นยังไงนะคะ พี่เขาเคยบอกว่าเอ้ย
ๆอันนี้เป็นพรสวรรค์ส่วนตัว
อันนี้เป็นพรสวรรค์ของน้องมิ้งจริงๆที่สักนะคะ
ค่ะ
เจ็บทนได้ต้องทน
แต่ต้องอดทน
คุ้
ค่ะ
มในความรู้สึกว่าเอ้ยฉันได้งานเข้ามาเนาะ
วันนี้จะทำชุดไหนคะ
ชุดที่3ค่ะ
ชุด VIP นะคะ
วัน นี้จะเพิ่มเป็นชุดขุมทรัพย์นะคะแล้วก็ลูกค้าบอกว่าเคยรู้สึกว่าสัญญาไว้ว่าจะมาเติมเส้นนะ
ผิดวาจา
ผิดวาจาไปนิดนึงจริงๆอาจจะไม่ผิดหรอกแต่ความพร้อมเรื่องเวลาอาจจะทำงานเยอะนะ
ไม่เป็นไร ค่ะ
วันนี้พร้อมและหนูกลับไปหนูขอให้ลูกค้าโชคดีสมปรารถนานะก็ขอให้อะไรทุกอย่างราบรื่นเงินเข้ามาเยอะๆมีเงินเก็บนะคะรวยๆนะคะพี่จ๋าสวัสดีค่ะ
ขอให้